สวัสดีแฟนผีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับ โดยช่องเด็กซ่าแมนยูขอทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน เริ่มต้นข่าวที่แดงเดือดไร้วารานแมนยูอ้วกแตก แข้งใหม่เลี่ยง 2-3 วีค แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของวารานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ หลังจากสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสเลี่ยงมาจากเกมทีมชาติ และว่าไม่น่าจะหายทันศึกแดงเดือด ที่ยูไนเต็ดจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลในสัปดาห์หน้า หลังจากปีศาจแดงต้องลุ้นระทึกต่ออาการบาดเจ็บของปราการหลังตัวใหม่ที่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดและล้มเจ็บในเกมเนชั่นลีกนัดชิงชนะเลิศที่ทีมเลเบลอชนะสเปน 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ ซึ่งเจ้าตัวอยู่ในสนามได้เพียง 43 นาทีก็ต้องเปลี่ยนตัวออก กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมหลังจากวารานบินกลับมาที่เมืองแมนเชสเตอร์และได้เข้ารับการสแกนที่สนามซ้อมแคริงตันเป็นที่เรียบร้อย ก็มีการยืนยันว่าเขาบาดเจ็บที่ขาหนีบ ซึ่งทำให้ต้องพักฟื้นราว 2-3 สัปดาห์พลาดลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปที่จะต้องบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมนี้แน่นอนแล้ว รวมถึงศึกบิ๊กแมตช์ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในวันที่ 24 ตุลาคมนี้ด้วย ราฟาเอล วารานบาดเจ็บกล้ามเนื้อขาหนีบจากเกมเนชั่นลีกนัดชิงชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์และเขาต้องเข้ารับการเยียวยาจากสโมสร เขาจะร้างสนามไปราว 2-3 สัปดาห์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราแถลงถึงปัญหาของพ่อค้าแข้งวัย 28 ปีรายนี้ ด้วยเหตุนี้โอเลกุนาโซชาในใหญ่ปีศาจแดงจึงหนีไม่พ้นประสบกับปัญหาใหญ่ในการจัดแนวรับลงเล่นกับ The Fox ซึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมอดีตขุนพลทีมเลสเตอร์ซิตี้ก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ก่อนหน้าแล้ว และน่าจะพลาดการลงบู๊พร้อมกับวารานไปด้วยในเกมที่จะต้องบุกไปเยือนสนาม King Power Stadium ถัดจากเกมที่ King Power Stadium Manchester United ของเราจะต้องลงทำศึกใน Champions League รอบแบ่งกลุ่ม โดยการต้อนรับกันมาเยือนของอตาลันตาทีมแกร่งจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในวันที่ 21 ตุลาคมนี้ ก่อนปะทะกับหงส์แดงซึ่งถือเป็นงานหนักของกุนซือชาวนอร์เวเจียนเนื่องจากเขากำลังถูกแฟนบอลผีแดงส่งเสียงเรียกร้องให้โดนปลดสำหรับวารานเชื่อว่าจะพลาดการลงสนามไปจนถึงเกมลีกนัดบุกไปเยือนสเปอร์ในวันที่ 30 ตุลาคมนี้เป็นอย่างน้อย โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องลงสนามรวม 6 นัดในเวลาเพียง 3 สัปดาห์ก่อนเข้าสู่ช่วงเบรกเปิดทางให้กับทีมชาติอีกรอบในเดือนพฤศจิกายน ต่อกรณีของแม็กไกวร์ซึ่งเจ็บน่องมาจากเกมลีกที่พ่ายคารังให้กับแอสตันวิลล่า 0-1 จนหมดสิทธิ์ช่วยทีมในเกมฟัดกับเอเวอร์ตันและบียาร์เรอัลในถ้วยบิ๊กเอียร์นั้นล่าสุดมีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวกลับมาซ้อมเบาๆได้แล้ว แต่ยังลงซ้อมกับทีมไม่ได้แบบเต็มร้อย ฉะนั้นแล้วในกรณีที่แม็กไกวร์ยังไม่ฟิตสมบูรณ์จึงมีแนวโน้มว่าโซชาจะต้องใช้งานเอริกไบยี่กับวิกเตอร์ลินเดเลิฟเป็น2เซนเตอร์ฮาฟ ในเกมต่อกรกับทีมของกุนซือโบรแดน โรเจอร์และรอลุ้นให้ปราการหลังทีมชาติอังกฤษฟิตเปรี้ยกลับมาลงเล่นได้ ในเกมฉากกับทีมจากเซเรียอา เอาด้วย แมนยูจ้องสอยอินซินเย่เสริมแนวรุกสื่อเลี่ยนปูดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าร่วมวงล่าตัวลอเรนโซอินซินเย่ปีกร่างเล็กทีมชาติอิตาลีที่กำลังจะหมดสัญญากับนาโปลีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่จากเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวลอเรนโซอินซินเย่ปีกคนเก่งของนาโปลีมาเสริมทัพตามรายงานจากกาเซต้าเดลโลสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำแดนมักกะโรนีเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา ปัจจุบันอินซินเย่เหลือสัญญาค้าแข้งในทีมสตาดิโอดิเอโกอาร์มันโดมาราโดน่าแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้นซึ่งนั่นจะทำให้เจ้าตัวสามารถพูดคุยและตกลงสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้ ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมหน้าหนาวที่จะถึงนี้ เมื่อเร็วๆนี้มีรายงานว่านาโปลีใกล้ที่จะตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับอินซินเย่ได้แล้วแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจึงเชื่อกันว่าอินซินเย่กำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ซึ่งก็รวมถึงอาร์เซนอล เชลซี และท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างไรก็ตามล่าสุดกาเซต้าเดลโลสปอร์ตระบุว่า ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากำลังจับตาดูสถานการณ์ของดาวเตะทีมชาติอิตาลีวัย 30 ปี ทั้งนี้อินซินเย่ลงเล่นให้นาโปลีไปแล้วทั้งสิ้น 406 นัดทำได้ 111 ประตู กับ 88 แอสซิสต์นับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2010 แฟนผีใจชื้นสื่อดังเผยแม็กไกวร์มีลุ้นฟิตทันลงดวลเลสเตอร์ แนวรับคนสำคัญของปีศาจแดงอาจมีลุ้นฟิตทันกลับมาลงบู๊ในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ซึ่งจะต้องพบกับต้นสังกัดเก่าอย่างพลพรรคจิ้งจอกสยามของเขา แฮร์รี่แม็กไกวร์ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณน่องตั้งแต่เกมที่เปิดบ้านพ่ายให้กับสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าซึ่งในตอนแรกมีการคาดหมายว่าปราการหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษวัย 28 ปีรายนี้ อาจจะต้องพักยาวไปจนถึงช่วงปลายเดือนตุลาคมแต่ล่าสุด Manchester Evening News รายงานว่าแม็กไกวร์มีการฟื้นฟูร่างกายที่ดีเยี่ยม และอาจหายเจ็บเร็วกว่าที่คาดไว้ในตอนแรก และอาจมีชื่อลงสนามอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ ซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวออกไปเยือน King Power Stadium ของเลสเตอร์ซิตี้ อย่างไรก็ตามถึงแม้จะได้แม็กไกวร์กลับมาแต่โอเลกุนนาร์โซชาจะหมดสิทธิ์ใช้งานราฟาเอลวาราน แนวรับค่าตัวแพงชาวฝรั่งเศสค่อนข้างแน่นอนแล้ว และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ โดยช่องเด็กซ่าแมนยูนะครับ ขอทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ขอบคุณครับ